ในรายการไมค์หมดหนี้มหาโชค นะฮะก็หลายคนคงทราบกันดีนะครับว่าใครเป็นแชมป์อยู่ณเวลานั้นนะครับก็คือน้องบาล็อกชลธารใช่ไหม
ครับ
นะครับซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างช็อกนะครับเพราะว่าเห็นแววแล้วจะดูไปถึง100สมัยตามพี่ๆหรือเปล่าพี่ไลอันพี่ลีโอหรือเปล่า
อืม
นะครับปรากฏว่า ฝันนั้นคงไม่เป็นจริงแล้วล่ะฮะเพราะว่า
เกิดอะไรขึ้นครับ
ได้พ่ายให้กับผู้ท้าชิงนะครับคุณ จางธีรกิจ นะฮะก็ทำให้หยุดสถิติไว้เพียงเท่านี้นะครับที่73สมัยนะครับแต่ ยอดเงินก็ไม่ได้น้อยนะฮะก็หลักล้านอยู่นะ หลักล้านอยู่นะครับ 1,709,600 บาทนะครับ นะแล้วก็บริจาคให้กับผู้ท้าชิงที่มาแข่งกับเขาเนี่ยนะครับให้ไปกว่า 195,000 บาท นะครับก็จากเดิมนะคะที่เข้ามาในชุดนักเรียนนะผมจำได้นะตอนเขามาครั้งแรกอะมาในชุดนักเรียนเลย
อืม
แล้วแบบอยากมาหาทุนการศึกษาให้ตัวเองแล้วจนสุดท้ายมีเงินที่มากพอก็เป็นล้านนะ
อืม
เป็นล้านแล้วถึงขั้นได้เข้ามหาลัยแล้วนะฮะก็ยินดีกับน้องด้วย และจริงๆผมก็รู้จักเขานะตั้งแต่มาเพลงอีกซีซั่น 3เลย
อืม
เข้ามาเพลงอีกก่อนนะแล้วค่อยมาเนี่ย นะ และทุกคนก็รู้จักบาล็อกมากขึ้นนะครับด้วยเสียงที่เป็นเอกลักษณ์เนาะ เสียงน่าฟังแล้วเขาก็ นะมันทำให้ เรียกยังไงดีไม่ยกแล้วกันเนาะ
ครับผม
ไม่ยกถูกใจ แล้วก็ฟังเขาไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นนะ ต่อให้จบการตามฝันตรงนี้แต่เชื่อว่าอนาคตน้องไปได้ไกลแน่นอนครับเป็นกำลังใจให้นะครับ
ครับ
แล้วก็ฝากแชมป์คนใหม่ด้วยนะครับคุณจังธีรกิจนะฮะสะสมตอนนี้2นะผมว่าน่าจะ เอ๊ะตอนนี้หลังเราก็จบไปหมดแล้วก็หลังจบไปหมดนี่ไปแล้วเนาะ
อืมใช่ เขาเอา6
นะฮะ
โมงเขาจบทุ่มหนึ่งพอดี
ใช่ นะครับ นะ
ก็มาดูกับ
ก็
ผู้แชมป์คนใหม่นะฮะ
แชมป์คนใหม่นะครับ ก็คุณจังตอนนี้สะสมัย 54,700 นะครับเอ๊ะทำไม 54,700 นะครับ <laughs> ทำไมสมัยเลขเขาได้น้อยเหรอฮะหรือยังไง
นะก็ไม่แน่ใจอาจจะจับได้แบบ แบงค์50แบงค์100อะไรอย่างงี้
แต่ไม่เป็นไรเนาะ คนเรามันก็อาจจะหยิบได้อย่างนั้นก็มีนะครับเพราะนั้น โอกาสได้ 1,000 ก็มีโอกาสได้สมหวังทองก็มีนะครับไม่ต้องห่วงนะฮะ
ครับ
ก็เป็นกำลังใจให้กับแชมป์คนใหม่ต่อไปนะครับและเชื่อว่ารายการนี้ก็จะมีแชมป์ต่างๆที่จะมาแข่งขันโอ้โหตั้งมากมายเลยทีเดียว นะครับว่าและแบงค์ร้อยสมัยสองจริงๆด้วยนะครับ
ครับ
นะก็เป็นใจให้กับทุกท่านนะครับแข่งกันต่อไปนะครับจันทร์ถึงพฤหัส 6 โมงเย็นช่อง Workpoint หมายเลข23นะครับ
ครับผม
อืม